สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเทียนมงคลจักรวาลนะคะ รายการดูดวง สิบสอง ราศี วันนี้อาจารย์เจนมาทำนายดวงชะตาของเจ้าชะตาท่านผู้ที่เกิดในชาวราศีธนูนะคะ ดูดวงรายสัปดาห์ ชาวราศีธนูในช่วงสัปดาห์นี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปขยายความกัน ในชาวราศีธนูถ้าในช่วงสัปดาห์นี้เป็นคนที่ปลอดรัก <laughs> ปลอดรักหรือไม่มีรักนะคะ คุณก็จะเจอความรักที่ดี จะเจอความรักใหม่ มีโอกาสที่จะ มีโอกาสที่จะสดชื่น เฟรชนะคะ มีคนมาชอบ หรือมีการที่จะเริ่มตรงปรงตกลงปรงใจกับใครนะคะ เพราะฉะนั้นดวงก็จะเป็นในลักษณะที่มีอะไรให้กระชุ่มกระชวยนะคะ ขอพรกับพระแม่ลักษมีได้นะคะ แล้วก็ดวงของในชาวราศีธนูในเรื่องของหน้าที่การงาน คุณกำลังที่จะรู้สึกว่า เออ มีเงิน มีเงินก้อนหนึ่งนะคะ แล้วก็อยากจะลงทุนอะไรบางอย่าง อืม อยากจะลงทุนอะไรบางอย่าง แต่ในชาวราศี ธนูจะคิดอย่างนี้ก่อน สิ่งที่เราทำไปแล้วเนี่ย เราทำมันให้ดีกว่าเดิม แล้วเราก็เก็บเกี่ยวมันได้ เพราะฉะนั้นดวงของในชาวราศีธนูนะ ดวงคุณจะเป็นช่วงเวลาที่ ที่คุณจะได้เงินเข้ามา แล้วก็ต้องบอกว่า โอ้โห มันยิ่งใหญ่มาก คุณมีโอกาสได้เงินที่เขาเรียกว่าหลักสูงๆนะ หมื่นแสนถึงหลักล้านได้เลย เพราะไพ่ตัวดีที่สุดมาเลย จะเกี่ยวกับเรื่องที่ดินอสังหาริมทรัพย์ หรือทรัพย์สินใหญ่ๆนะ แล้วมีโอกาสที่จะได้เดินทาง บินไป ได้เดินทางไกลอ่ะเออ ได้มีโอกาสได้นั่งเครื่องบินนะคะ หรือเดินทางไกลไปดีลอะไรต่างๆนะ เพราะฉะนั้นดวงของในชาวราศีธนูต้องบอกว่า โอ้โห ดวงคุณมาเต็มมากๆ เพราะฉะนั้นอาจจะมีอะไรที่เหมือนเป็นเส้นยาแดงผ่าแปดแล้ว เออ ทำให้ดูเหมือน มันไม่มีอะไรอะ แต่อยู่ๆแล้วโอ้โห มาแบบถาโถมมาแบบดีงามมากนะคะ แต่ทุกอย่างไม่เกิน ไม่เกินพื้นดวงของตัวเองเนาะในปีนั้นๆด้วย นะคะ ถ้าบางคนปีนั้นดวง อ่อนไปเลย ดวงตกไปเลย มันก็ อาจจะได้ แต่ก็จะเป็นหลักที่ไม่เกินลากบุญ แต่ถ้าบางคนที่เขามาเต็ม เออ เขาพร้อมมากแล้ว เขารู้อยู่แล้วว่า ปีนี้เขาดวงดี แล้วเขาก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ได้สิ่งนั้นมานะคะ มันก็จะได้เต็ม เพราะฉะนั้นใครที่ จะค้าขายเกี่ยวกับที่ดิน ในหน้า อสังหาริมทรัพย์ สังหาริมทรัพย์ ทรัพย์สินอะไรต่างๆ มีโอกาสมากพืชพันธุ์ธัญญาหารต้นไม้ผลไม้อะไรต่างๆ ก็มีความอุดมสมบูรณ์เนาะ แต่ก็ยังเป็นลักษณะที่ได้เงินน้อยอยู่ แต่ถ้าเรื่องของที่ดินมันมาเต็มเหมือนกัน หรือได้ส่วนแบ่ง ได้ส่วนแบ่งเกิดขึ้น ช่วงนี้ในชาวราศีธนูนะคะ อยู่ๆก็จะแบบ มีพลังงานที่ เหมือนไม่ชอบคนมาจุกจิกมากจนเกินไปไม่ชอบการเอาใจใส่จนเกินไปอะไรประมาณนี้ถ้าเกิดคนเขาปรารถนาดีกับคุณยังไงคุณก็ เอ่อขอบคุณแล้วก็ให้ให้เขาปรารถนาดีอย่างเงี้ยไปตลอดแล้วกันเพราะว่าถ้าเกิดคุณมี มีปฏิกิริยาตอบไปตอบโต้ไปว่าเอออย่ามายุ่งกับฉันอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือจะบอกเลยว่าสายป่านขาดแน่นะคะเขาอาจจะไม่เอ็นดูคุณอีกก็ได้เพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังเรื่อง กิริยากิริยา กิริใช้คำว่าระมัดระวังเรื่องจิตใจที่มันจะหงุดหงิดเออก็จะหงุดหงิดแบบอย่างเงี้ยมีคนเข้ามายุ่งมากเกินไปคุณก็จะหงุดหงิดเพราะฉะนั้นก็ธนูก็จะเหมาะกับการทำงานคนเดียวมากกว่านะคะอืม ลึกๆก็อยากอยู่คนเดียวนะคะแต่ก็ต้องทำงานหลายๆทางแล้วก็จึงจะได้เกิดในเรื่องของ ของความรักก็ดีการเงินก็ดีเพราะฉะนั้นธนูนี่ต้องขยันมากๆเพราะจังหวะเวลามันมาดีอยู่แล้วถ้าจังหวะมาดีอย่างนี้ธนูยังบอกยังไม่มีอะไรดีในชีวิตหรือไม่เห็นแววอะไรเลยนี่ถือว่าหนักแล้วนะคะเพราะฉะนั้นอะไรก็ได้ตอนนี้จะต้องมีพลังงานดีๆที่เข้ามาในตัวของเรานะคะสวัสดีนารดาฮอลแลนด์หายไปนานเลยค่ะ ดูสดไม่ทันใช่ไหมลูกอืมอาจารย์เวลาไม่ค่อยตรงกับพวกเราเลยนะคะส่วนในเรื่องสุขภาพของในชาวราศีธนูนะคะสุขภาพไม่มีอะไรนะไม่มีอะไรจะต้องห่วงนะคะสุขภาพแข็งแรงดีแล้วก็แค่อย่าคิดมากจนเกินไปอะไรก็แล้วแต่ปล่อยวางบ้างเรื่องของอารมณ์ที่อ่อนไหว นะและทุกอย่างก็จะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นช่วงนี้ก็ดูแลในเรื่องของเอ่อจะ make money ยังไงจะทำอะไรคิดการอ่านอย่างไรนะคะเพราะว่าธนูนี่มันจะมีเกณฑ์ที่ได้เงินแบบเหลือเชื่อนะคะได้เงินแบบ ที่ดินอาจจะดีลกันไว้นานแล้วอะไรประมาณนี้อยู่ๆเขาตอบซื้อหรือว่า มันเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดิน อะไรที่เป็นชิ้นใหญ่ๆนะคะอืม เอาล่ะแล้วถ้าถามถึงถามถึงในเรื่องของอ่าสิ่งที่จะต้อง ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องคนล่ะเออต้องระมัดระวังไหมเนี่ยแหละคือมันจะมีคนเข้ามา <laughs> อาจารย์กำลังมองว่าในชาวราศีธนูนะมันเหมือนจะ พอเริ่มดีดวงเริ่มดีเริ่มเนื้อหอมคนน่ะมองว่าคุณน่ะเป็นคนมีเงินเลยเออคนก็เข้ามาหาอย่างเงี้ยทีนี้เราก็ต้องดูด้วยกะจะย้อนคิดก็ได้คุยคุยไปแล้วอาจจะนึกภาพว่าเอ้ยตอนเมื่อก่อนที่มันมีปัญหาไม่เห็นมีใครเลยตอนนี้คนเข้ามาเข้ามาในรูปแบบไหนล่ะอยากรู้จักกับเราเหรอหรือถ้าอยากรู้จักโอเคดีอยากจะสัมพันธภาพที่ดีเออเหมือนกับได้เอ่อเข้าใกล้เราแล้วรู้สึกมี power อันนี้ดีแต่ถ้าเกิด เอ่ออยากคบกับเธอแหละแต่คบแบบลับๆยืมเงินพออันนี้โอ้โหไม่เอาเลยอย่าให้เข้ามาในชีวิตเลยนะคะแล้วก็อีกอีกประเภทหนึ่งเอ่ ยินดีกับเรานะคะเมื่อเรามีชีวิตที่ดีขึ้นอันนี้หายากนะคะดูแลคนกลุ่มนี้ไว้ให้ดีเลยแสดงว่าเหมือนคนในครอบครัวเลยนะอืมแล้วก็ในชาวราศีธนูถ้าเจอ feel คนที่เข้ามาลักษณะเหมือนแม่เหมือนพ่ออย่างเงี้ยค่ะว่าเหมือนแม่เหมือนพ่อก็คือดูแลจำจีจำชัยอะไรก็แล้วแต่นะตรงนี้รักษาไว้ให้ดีเพราะว่าเขาปรารถนาดีกับเราถึงอาจารย์ถึงได้บอกไงว่าจะมีสักกี่คนที่พยายามพร่ำบ่นหรือสอนหรืออยากให้เราดีเพราะว่าจริงๆแล้วมันไม่มีหรอกเสียเวลาเขาเปล่าๆแสดงว่าคนนั้นเขาต้องปรารถนาดีกับเราจริงๆเพราะฉะนั้นในชาวราศีธนูจะพูดจะจาอะไรกับในช่วงสัปดาห์นี้กับคนใกล้ชิดนะคะถ้าเกิดจะพูดแล้วเกิดความขัดแย้งกับคนใกล้ชิดหรือคำพูดที่มันไม่สบายใจจะไปพูดคนอื่นอย่างเงี้ยก็อดทนไว้ก่อนไม่ต้องพูดดีกว่าเพื่อรักษาสันติภาพสัมพันธภาพไว้จะดีสักกว่านะคะ เอาละประมาณนี้ในชาวราศีธนูนะคะแสดงความยินดีด้วยนะแสดงความยินดีด้วยเลยแล้วก็ตอนนี้ใครที่ทำในเรื่องของเกษตรเออปลูกต้นไม้ต้นไร่พืชสวนข้าว ทำนาทำไร่อะไรต่างๆตอนนี้ก็ผลผลิตจะจะออกมาค่อนข้าง เยอะทำได้ดีประสบความสำเร็จนะคะอืม